3 มื้อ
3 มื้อก็เป็นอันนี้เป็นแล้ว
เออ มันสิเป็นน้ำแล้วอ่า
นี่ ถ้ามันเป็นน้ำจังซี่คือเป็นแล้วค่ะนี่
ค่ะถ้าเป็นน้ำ
อ่า
ถ้าแดงๆบ่เป็นค่ะโอ
แดงๆนี่คือโอเด้ค่ะ ต
ต้อง
อนที่ยังบ่ทันเป็นนะคะตั้งข้อสังเกตก็คือน้ำตัวนี้มันสิใส ใสปิ้งนี่ใสใสแบบนี้
นี่ใสแบบ
อ่า
มื้อเช้ามันใสกว่านี้ค่ะตอนนี้มันเริ่มเป็นแล้ว
ถ้ามันเป็นนั่นเป็นมีเลือดแดงๆนี่คือบ่ผ่านแล้ว
มันโอแล้ว
สมเฮาสิบ่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอสวัสดีนะคะ
อ่ะตบมือครับ
จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดอนแคนนะคะ บ้านดอนแคนตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นกลุ่มปลาส้มนะคะจีน ปลาตะเพียนหรือว่าปลาข้าวซอย ก็เฮ็ดได้เนาะค่ะปลาข้าวซอย นี่ค่ะนี่ปลาข้าวซอยที่ไปตึกแหมาได้นะคะ
ข้าวซอย
<laughs> อยู่ห้วยข้างหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็คือ เฮามีปลาแล้วนะคะเฮาคั่วปลาให้เป็นลักษณะจังซี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ คั่วออกแล้วอันนี้เฮาแช่น้ำเข้ามาจากคั่วเสร็จแล้วเนาะค่ะพวกคราบไอ้ข้าวเนาะค่ะพวกข้าวปลาพวกมันเป็นเลือดเป็นหยังสิเฮาล้างออกให้เกลี้ยงนะคะ ให้เกลี้ยงเลยค่ะบ่ให้มีพวก อิหยังติดเลยค่ะพวกเลือดพวกหยังสิล้างให้สะอาดหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็
ล้างจนบ่มีเลือดเลย
แม่นค่ะเฮาก็มา
ค่ะ ล้างจนปลาใส
ใส่เลยค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นกรรมวิธีแบบว่าบ่ให้ปลาโอหรือว่าปลาคาวนะคะ เฮาสิเฮ็ดบ่ให้มีกลิ่นคาวแล้วก็ สามารถกินได้ เทิงเด็กน้อยเทิงผู้ใหญ่ล่ะค่ะ หลังจากที่เฮาล้างเสร็จแล้วเนาะค่ะตอนล้างเฮาเอาเกลือถูออกก็ได้ค่ะพวกเกลือ
เอาเกลือกับน้ำเข้ามา
ค่ะ
เฮาแช่น้ำเข้ามาแล้วในขั้นตอนการแช่น้ำเข้ามานะคะเฮาก็เอาเกลือลงน้ำ
ต่อเลย
แช่ดุน
แช่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเกือบ3 ชั่วโมงนะคะ จนปลาเนื้อมันสิแข็งเพราะว่ามันถือน้ำเข้ามามันสิแข็งเนาะมันสิเป็น ปลาเนื้อแข็งๆ พอเฮาแช่แล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็ล้างออกได้ดีล่ะล้างในน้ำเข้ามาเนี่ยล้างจนขาวจนนั่นเฮาก็เอามาลงในน้ำสะอาดน้ำธรรมดาในการตอนการล้างน้ำสะอาดนี่เฮาก็ล้างจนว่าน้ำตัวนี้มันสิใส นะคะมันสิบ่แดง คือว่าเมือกข้าวอิหยังมันสิออกหมดแต่เฮามาดมเบิ่งปลานี่มันสิบ่ถือกลิ่นคาว เพราะว่าเฮาล้างเอาน้ำออกมาแบบดีแล้วนะคะ ในแบบที่นี่เฮาล้างแล้วเรียบร้อยนี่ล้างน้ำสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตะแกรง ให้มันสะเด็ดน้ำ ก็พักไว้นะคะจนกว่ามันน้ำมันย่อยออกหมด น้ำปลาเฮาออกหมด นั่นเฮาก็สะบัดมันขึ้นแบบนี้นะคะสะบัดมันขึ้นแบบนี้มันก็สินั่น ปลาหมาด ปลาหมาดมันสิบ่มีน้ำย่อยแล้วเฮาก็มาใส่ขั้นตอนการนวดการคั้นนะคะ นี่คือส่วนผสม ค่ะ นี่คือส่วนผสมของกิโลหนึ่งนะคะ ปลากิโลหนึ่ง เฮาสิใส่กระเทียมเต็มถ้วยนี่ เต็มถ้วยน้อยนี่ หรือประมาณ 3 ขีด 3 ขีดกว่าๆ ที่เฮาแกะแล้ว เฮาเอามาตำนะคะ แล้วก็ชูรสก็ครึ่งช้อนนี่ แล้วข้าวก็สิประมาณนี้ค่ะ แม่นค่ะ
ข้าวเหนียวบ่คะ
ข้าวเหนียว
เหนียวนึ่ง
ข้าวเหนียวนึ่งสุก แล้วเฮาก็เอามาละลายน้ำ แล้วก็ใส่ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำ อย่าให้ข้าวเหนียวมีน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดข้าวเหนียวมีน้ำ เฮาสินวดปลานานได้แล้ว เพราะว่าปลาเฮาน่ะ มันบ่มีน้ำแล้ว มันสะเด็ดน้ำแล้ว เนื้อปลามันก็สิออกอันน้ำ กับกระเทียมมันสิออก กระเทียมมันสิออกน้ำอีกในขั้นตอนหนึ่ง การที่เฮาคั่นไปกระเทียมมันสิออกน้ำนะคะ เกลือเฮาก็สิใส่ นี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าปลากิโลหนึ่ง เกลือเป็นเกลือรสเล่นะคะ เฮาก็สิใส่ประมาณ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเฮาบ่มั่นใจ หรืออีกวิธีหนึ่ง ภูมิปัญญาบ้านเฮานะคะ เฮาเอาปลาใส่ถ้วยนี่ ใส่ถ้วยนี่นะคะ นี่ ใส่ปลาใส่ถ้วยนี่ นี่ค่ะ เฮาสิใส่ปลาประมาณถ้วยนี่ นี่คือสูตรอีพ่ออีแม่เฮาเนาะค่ะ <laughs> เรียนรู้จากเพิ่นมา นี่ค่ะ เฮาสิใส่ปลาจั่งซี้นะคะ นี่ ใส่ปลาประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วเฮาก็มาเทใส่นี่ แล้วเฮาก็สิใส่ก้นนี่ค่ะ ก้นถ้วย ตวงเกลือใส่นะคะ
หนึ่งถ้วยต่อหนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วยต่อหนึ่งก้น
ถ้วยต่อหนึ่งถ้วย ถ้วยก้น
นี่ค่ะ ก้นถ้วย
ก้นถ้วย
อย่าเอาไปใส่ข้างหน้านี่เด้อค่ะ กินบ่ได้เด้
ได้ ปลาแดก
เป็นปลาแดกเลยค่ะ ปลาแดกก็ยังเค็มเลยนะคะ นี่เฮาสิใส่ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ปลาสองถ้วยเฮาก็ใส่สองก้น ปลาสามถ้วยเฮาก็ใส่สามก้นถ้วย ค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดใส่ก้นเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เฮาก็
นวด
มานวด ในวิธีการนวดที่เฮาโปงแบบนี้ ถ้าเฮาปลามันบ่หลาย เฮาก็ใส่เลยค่ะ เอาเกลือใส่ปลาเลย ถ้าปลามันหลาย หรือว่าปลามันตัวใหญ่ เฮาก็เอาเกลือที่เฮาตวงแล้วน่ะ ใส่ไว้อีกถ้วยหนึ่ง ก็เอาถ้วยที่เฮาตวงน่ะ มานวด มานวดกับตัวปลาเนี่ย มาทา ทาไปเรื่อยๆนะคะ ทาไปเรื่อยๆ อย่าไปบีบมันแฮงเด้อค่ะ นวดมันเบาๆ เล่นกับมันเบาๆ เพราะว่ามันบ่มักความรุนแรง เฮาก็สิค่อยนวดค่อยบีบกับมันไปเรื่อยๆ คันบีบมันเป็ดเลยค่ะ เวลามันเป็นอะไร เนื้อปลามันสิบ่ยั่งเลย มันสิเป็นก้างหมดเลยค่ะ มันสิเป็นก้างหลุดออก เฮาก็ใส่เกลือทาไป เฮาก็ใส่กระเทียมทาไปเรื่อยๆนะคะ พอทาไปเรื่อยๆ เฮาก็วางไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เอาข้าวไปใส่ หลังจากที่เฮาวางไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ปุ๊บ เฮาเอาข้าวใส่เรียบร้อย เอาชูรสใส่เรียบร้อย เอากระเทียมใส่เรียบร้อย เฮาก็ค่อยนวด ใช้เวลานวดประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าปลาหน่อยนี่ชั่วโมงครึ่ง ถ้าปลาหลายเฮาใส่ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ค่อยนวดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยไปสิ ค่อยไป บ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ เวลาคั้นส้มอยู่กับส้มอยู่ตลอดเลย
นวด
ไปไสบ่ได้
เอาไล่เขา
แม่น วางมือออกบ่ได้ ถ้าเฮาฮู้ว่า ถ้าบ่ได้ที่ ถ้าเฮานวดบ่ได้นี่ มันสิโอ มันสิเป็นปลาแดก
ซ้ำพ่อเหรอ เฮ็ดจั่งใด๋เป็นโอละเนาะ
งาน กินมาก่อนเลย
กินมันสิมาก่อน
ไอ้ถามเนี่ยค่ะ
มันก็สิหลายค่ะ
สังเกตเนาะค่ะ ที่เฮาไปซื้ออยู่ตลาด ที่เนื้อปลามันเป็นแดงๆ น่ะ เวลาเฮามาทอด มากินนี่สิบ่ค่อยกลมกล่อมเด้ค่ะ สิเป็นแบบว่าสิโอจักหน่อย เพิ่นใส่ดินประสิวค่ะ อันนี้เฮาบ่ได้ใส่ เฮาเน้นสุขภาพค่ะ
ถามแหน่ได้บ่เนาะ
ได้ค่ะ ถาม
ไอ้ก่อนที่เฮาสินำปลามาแช่นี่แหมค่ะ เฮามีการผ่านไอ้ใส่เกลือใส่หยังมาบ่
ล้างเกลือ ล้าง
เฮา
ล้างเกลือซื่อๆ
เฮาเอาคั่วออกแล้วปุ๊บ แม่นบ่ค่ะ เฮาเตรียมน้ำเข้ามา
ค่ะ
เตรียมน้ำเข้ามาไว้สองชุด
ค่ะ
เฮาเตรียม เฮาคั่วปลาปุ๊บ นี่เฮาก็เอาปลาลงน้ำเข้ามากับเกลือที่เฮาผสมไว้แล้วนี่
ค่ะ
นี่เฮาเอาลงน้ำแช่ค่ะ แช่ไว้ แต่ที่นี่แช่ไว้คือกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเฮาคั่วแล้วปุ๊บค่ะ สมมุติว่าเฮาไปคั่วกวาง คั่วกวาง คั่วกวาง ปลามันสั่งเลยค่ะ
ค่ะ
เฮาก็ต้องแช่เข้ามาเลย
ค่ะ
คั่วปุ๊บเฮาก็แช่น้ำ
แช่น้ำเข้ามาเลย
แช่เลย
ปลามันก็สิแน่น
บ่ต้องได้ผ่านการเคลือบเกลือ
แม่นค่ะ ปลาที่เฮาเอามาในส่วนหลายเฮาเอาน้ำแข็งโปะ
ค่ะ
น้ำแข็งโปะเพื่อบ่ให้ปลามันสั่ง
ค่ะ
คั่วเกล็ดแล้วเฮาลงเลยค่ะ ลงน้ำเข้ามาเลย เฮาอย่าคั่วแบบว่าเอาไปกองไว้เด้อค่ะ เฮาแช่เลย แช่ปุ๊บ เฮาวิธีการตัวนี้เฮาบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังให้มันแม่นบ่ค่ะแค่แช่ลงไปเฉย
ค่ะ
2 ชั่วโมง
อันขั้นตอนนี้บ่แม่น 2 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าอีกขั้นตอนหนึ่งล้างแล้ว เอามาแช่อีกน้ำหนึ่งสิเป็น 2 ชั่วโมง
ค่ะ
นี่ แต่ว่าเฮาก็ต้องตวงเกลือนำเด้อค่ะ เพราะว่าสิบ่ให้ปลาเฮาเค็ม
ค่ะ
เพราะว่าเฮาต้องมาคั้น เฮาต้องมานวดมันอีกแม่นบ่ค่ะ มันสิเค็ม แม่นค่ะ เพราะว่ามันสิมีสอง สาม สี่ขั้นตอนในการคั่วแล้วปุ๊บ มาใส่น้ำเข้ามา เฮาก็ต้องล้าง เอาเกลือล้างอีกแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เอาออกจากน้ำนี่มาใส่น้ำนี่
ค่ะ
ก็ล้างน้ำเข้ามาตัวนี้แล้วปุ๊บ เฮาก็มาใส่น้ำโตใสๆ นี่
ค่ะ
ล้างจนปลาโตใสๆ นี่ ล้างจนว่าน้ำมันใส
ค่ะ
ประมาณห้าหกน้ำ
ค่ะ
ค่ะเนี่ย จั่งสิได้ เราจั่งมาใส่ตะแกรงแล้วพักไว้
ขั้นตอนคั้นบัดนี้ คั้นจั่งใด๋จะฮู้ว่าเป็นแล้ว
คั้นจั่งใดก็ฮู้ว่าเป็นแล้วค่ะ มันสิเหนียว เฮาใส่ทุกอย่างแล้วมันสิเหนียว วิธีการคั้น เฮาสิคั้นไปจั่งซี้
นวด นวด
ปลามันสิเด้ง
แค่ครึ่งหน่อยกด
แม่น คลึงไปเฉยๆ นี่ค่ะ เบาๆ ไปเรื่อยๆ เล่นกับมันแยงไปเรื่อยๆ นั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วคันโตใดที่เฮาสงสัยว่า เอ้ย ปลาตัวนี้มันคือสิแข็งผิดปกติ เฮาใช้วิธีการบีบ
ค่ะ
บีบ บีบให้เนื้อปลามันเข้ากับเกลือกับเครื่องปรุงเฮานะคะ บีบ บีบไปเรื่อยๆ บีบไปเรื่อยๆ ค่ะ บีบไป
มีสิได้กิน
<laughs> บีบไปเรื่อยๆ ในขั้นตอน
มาคั่นมาเนียง
ถ้าสมมุติว่า
มาคั่นมาเนียง
มันสิได้ที่นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันสิได้ที่นี่ ปลาสามสี่ตอนนี่เฮาสิมาบีบใส่กัน มันสิกอดกันเลยเด้ค่ะ มันสิบ่แตกจากกัน
ค่ะ
แม่นค่ะ มันสิเหนียวติดกัน มันสิกอดกัน มันสิบ่ป่วยออกจั่งซี้เด้ค่ะ คันป่วยออกจั่งซี้นี่มันบ่ผ่าน มันสิโอค่ะ เพราะว่าเนื้อปลามันสิบ่เข้ากับเครื่องปรุงที่เฮาปรุง อันคั่นแล้ว
สิมีเวลา
มีแต่ให้แกง
อันเป็นแล้วเป็นได ให้เจ้าเบิ่งเป็นแล้วเป็นได เออ ให้เป็นแล้ว
นี่แหละนี่ที่เป็นแล้ว
เนาะ เฮ็ดแล้วประมาณจักมื้อ
3 มื้อ
3 มื้อก็เป็น
เออ มันสิเป็นน้ำแล้ว
ถ้ามันเป็นน้ำจั่งซี้คือเป็นแล้วค่ะ
ถ้าเป็นน้ำแดงๆ
ถ้าแดงๆ บ่เป็น
โอเลยค่ะ ตอนที่ยังบ่ทันเป็นเนาะค่ะ ตั้งข้อสังเกตก็คือน้ำตัวนี้มันสิใส ใสปิ้ง นี่ ใส ใสแบบนี้
เจ้ามันใสกว่านี้ค่ะตอนนี้มันเริ่มเป็นแล้ว
ถ้ามันเป็น มีเลือดแดงๆ นี่คือบ่ผ่านแล้ว ตัวเฮาสิว่านี่เห็นว่าแก่นขอลอยนี่คือผ่านแล้วเลยค่ะ อันนี้ก็จากน้ำใสก็สิเป็นน้ำสีนี้ ก็คือโอเคแล้วเนี่ยค่ะ รับรองว่าบ่โอค่ะ
นี่ปลาบ้านเฮาเนี่ย ปลาข้าวซอยบ้านเฮา
อันนี้คั่นมื้อคืนนี่ มันเป็นจั่งซี้